สวัสดีค่ะ พบกับครูฝนจารุวรรณ ลีพรหมมา ครูสาขาวิชาการท่องเที่ยว วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2ค่ะสำหรับ EP นี้ครูฝนจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2ด้วยนะคะโดยสามารถเดินทางใช้เวลาเพียงแค่1นาทีเท่านั้นไปจากวิทยาลัย นั่นก็คือสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจนั่นเองค่ะ จะรอช้ากันอยู่ทำไมล่ะคะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห เพียงแค่1นาทีจริงๆด้วยนะคะ จากวิทยาลัยมาถึงหน้าสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจ แค่เห็นป้ายนะคะ ก็ดูอลังการสวยงาม อดที่จะถ่ายรูปสักรูปไม่ได้เลยค่ะ แต่อย่ารอช้าเลยนะคะ เราไปดูดีกว่าว่าข้างในจะมีความตื่นตาตื่นใจกันยังไงคะ ไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะทางเข้าโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงจะตื่นตาตื่นใจยังไง ตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็มาถึงสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจกันแล้วนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาสวนอินทผลัมแห่งนี้ สวนอินทผลัมแห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยดีกว่า ลืมไปค่ะวันนี้นะคะครูฝนเพลิดเพลินจนลืมบอกไปว่า วันนี้เราจะมีไกด์กิติมาศักดิ์นะคะ ซึ่งกระซิบบอกเลยเขาเป็นวิศวกรหนุ่มรูปหล่อเป็นเจ้าของสวนด้วยค่ะ จะมาให้ความรู้กับเราแล้วก็นำชมในวันนี้นะคะ ไปพบเขากันเลยดีกว่านะคะ แล้วเราก็จะมาพบกับเจ้าของสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจกันนะคะ อยู่ตรงไหนอยู่นี่นี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูฝนสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนนะคะ
ครับ
แนะนำ
ครับ
ตัวให้กับท่านผู้ชมทราบหน่อยค่ะ
ครับผมอุ้มครับผม เจ้าของสวนบ้านไร่หวานใจชะอำนะครับผมครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครูฝนที่เข้ามาเที่ยวชมสวนนะครับผมยินดี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะรบกวนหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะให้คุณอุ้มมาค่ะพาชมสวนหน่อยนะคะก่อนที่จะหาทางที่คุยกันค่ะ
อ๋อยินดีครับผมยินดีครับผมครับ ครับผม ด้านหลังนี่เลยนะครับ
ค่ะ สีเหลืองนี่เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
อ๋ออินทผลัมจริงๆนะมีหลายสายพันธุ์มากนะครับผมเพราะงั้นเขาจะมีหลายสีแต่ละพันธุ์มีสีไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จะมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มสีชมพู
ค่ะ
นะครับมันมีหลายสีนะครับแต่พันธุ์นี้คือสายพันธุ์บาฮีนะครับเป็นเนื้อเยื่อนะฮะ
อ๋อค่ะ
สายพันธุ์บาฮีเอกลักษณ์เขาต้องเป็นสีเหลืองทองนะครับเขาจะต้องเป็นสีเหลืองทองนะครับ
อืมค่ะ
ครับอันนี้สายพันธุ์บาฮีแล้วก็พวกโคเนซี่หรือกลุ่มบาฮีแดงหรืออีกหลายๆสายพันธุ์นะฮะสีเขาก็จะแตกต่างออกไป
อ
นะครับผมื
ม
ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้บาฮีเขาก็จะมีรสชาติที่ กรอบหวานนะครับอันนี้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ฮะลองชิมดูได้นะครับผม
ชิมได้นะคะ
ครับผมจากนั้นฮะเพราะว่าเราใช้ตัวนี้
อืม
เรื่องปกป้องเรื่องของโรคเชื้อราแล้วก็แมลงนะครับเราจะไม่ฉีดยา นะครับเชื้อราแล้วก็แมลงเพราะงั้นอินทผลัมในพวงนี้สามารถทานได้ครับสามารถทานได้
แล้วมีวิธีทานยังไงให้อร่อยไหมคะ
ส่วนใหญ่ครับอินทผลัมเขาจะทานใช่เขาจะมีเสน่ห์ในการทานใช่เขาจะจับหัวท้ายฮะแล้วกัดตามแนวยาว
จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อก็จะกัดอยู่ทางนี้อยู่ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับกัดให้เต็มครึ่งลูกเลยเงี้ยทางแนวยาวนะฮะเขาจะ เรื่องของรสชาติเรื่องของความหวานเขาจะมาผสมระหว่างหัวกับท้ายนะให้กลมกล่อม อร่อยมากขึ้นครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปกัดหลังไมค์ดีกว่าค่ะ
โอเคครับผม
<laughs> อยากให้คุณอุ้มเล่าถึงแรงบันดาลใจที่ทำสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็เบื้องต้นนะครับก็คือพื้นที่พื้นดินนะฮะเป็นพื้นที่เกษตรนะครับผมแล้วก็ไม่มีการพัฒนามานานนะครับผมแล้วตอนหลังเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะชะอำเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เราก็อยากจะทำเกษตรนะฮะเพื่อพัฒนาที่ดินนะฮะให้ต่อยอดให้มันมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณภาพมากขึ้นนะครับก็เลยศึกษาเรื่องของ
ค่ะ
ผลไม้นะฮะที่
อืม
สามารถปลูกแล้วก็ตอบโจทย์ของการท่องเที่ยวนะฮะเพื่อการสนับสนุนจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็เลยเราก็เลยพยายามศึกษาแล้วก็จนเจออินทผลัมนะฮะ
อืม
ที่มันเป็นผลไม้ที่ให้คุณประโยชน์ค่อนข้าง
ค่ะ
สูงนะฮะคุณประโยชน์เยอะนะครับผม
เช่นอะไรบ้างอะคะ
เป็นเรื่องของ ระบบ นะฮะระบบขับถ่ายเรื่องของคือตัวอินทผลัมเองเนี่ยมีวิตามินค่อนข้างหลายตัวเลยครับผม
ค่ะ
นะครับผมเรื่องของ หัวใจนะฮะเรื่องของระบบภายืในอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เขาช่วยได้เรื่องของพลังงานยิ่งตัวสำคัญเขาเลยนะครับเขาคือเรื่องของพลังงานนะฮะอินทผลัมเป็นผลไม้ที่ให้พลังงาน
อ ม อ๋อ
นะค่อนข้างสูงนะครับผม
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเรื่องของสุขภาพทานอินทผลัมก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะครับ
อื มน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วเมื่อกี้อะค่ะที่คุณอุ้มพาชมอะค่ะก็จะเห็นอินทผลัมในสวนบ้านไร่หวานใจเนี้ยค่ะอยู่สองสีด้วยกันก็คือสีแดงกับสีเหลืองมีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม อ่า หลักๆเลยนะความแตกต่างก็ขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์นะครับผมสายพันธุ์นะครับ
อืมค่ะ
สายพันธุ์สีแดงก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับผมอินทผลัมเนี่ยมีเป็นหลายสิบสายพันธุ์นะครับ
อืมสีแดง ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเขาก็จะมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มสีชมพู
อืม
นะฮะแล้วสีเข้มๆดำๆเลยนะครับผมเพราะงั้น
ค่ะ
สองสีเนี่ยคือต่างสายพันธุ์กันสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์บาฮีนะฮะข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกโคเนซี่นะครับจะเป็นกลุ่มนะอินทผลัมนะครับสีแดงครับผม
อ๋อ ค่ะแล้วรสชาติมีความแตกต่างกันไหมอะคะ
รสชาติ เสน่ห์เขาแตกต่างกันนะครับผม
ค่ะ
บาฮีเขาจะกรอบหวาน
อ
นะครับผมื
ม
ส่วนตัวโคเนซี่เขาก็จะกรอบหอมนะครับเขามีความหอมของเขานะครับผมนี้
ค่ะ
ความแตกต่างเขาจะเป็นเสน่ห์ของแต่ละสายพันธุ์ดีกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอลองชิมสายพันธุ์บาฮีหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับสายพันธุ์บาฮีเดี๋ยวเลือกลูกนี้ให้เลยโอเคครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ที่คุณอุ้มบอกก็คือต้องจับแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเรากัดตรงหัวมันนี้จะเป็นยังไงอะคะ
ลองทานดู ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง มันก็มันคือการ balance เรื่องของรสชาตินะครับหัวกระท้ายเขาจะมีรสชาติที่แตกต่างกันนะครับผมเพราะงั้นการที่เรากัดตรงกลางแนวยาวเนี่ยคือการ
อื ม ค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ
balance ระหว่างความหวานของหัวและท้ายให้ลงตัวครับให้มีความอร่อยมากขึ้นครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะคะขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะลองชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ครับผม ได้ เห็นไหม เขาจะกรอบนะครับเสียงจะออกเลยว่าเขากรอบจริงๆนะครับผม
อืม กรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยละค่ะ
ครับผม ครับ
อืม
เนี่ยครับนี่คือเสน่ห์ของตัว บาฮี นะครับอินทผลัมสายพันธุ์นะครับบาฮีนะครับ
ค่ะ แล้วสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจแห่งนี้ค่ะถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างคะ
ครับผม ในส่วนนี้นะฮะนอกเหนือจากอินทผลัมแล้วเราก็ยังมีตัวทับทิม นะฮะทับทิมอินเดียหรือว่าสายพันธุ์บางว่านะฮะเป็น
อืม
ทับทิมที่ให้เมล็ดด้านในเป็นสีแดงทับทิมนะครับแล้วก็เม็ด
ค่ะ
ตัวเม็ดเขา อ่อนนะครับผมเราก็จะมีโซนที่อาจจะไปชม
อืมค่ะ
เกษตรใน การทำทับทิมนะครับผม
อืมโซนด้านหน้าใช่ไหมคะ
โซนด้านหน้าครับโซนด้านหน้าครับโซนด้านหน้าครับแต่นั้นเป็นทับทิมอินเดียนะฮะก็เป็นพืชที่พูดถึงเรื่องของสุขภาพอีกนะครับผมแล้วก็เป็นพืชเป็นไม้มงคล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับในการทำเกษตรครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีการเดินชมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะมีการเดินชมนะแล้วเราก็จะมีจุด นะในการเช็คอินนะฮะแต่ละจุด
ค่ะเห็นเมื่อกี้ที่เป็นกังหันลม
ใช่เราก็มีกังหันลมฮะแล้วก็มีในโซนต่าง
ใช่ไหมคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็คือ ถ่ายรูปกับตัวต้นอินทผลัมได้
ๆได้ครับผมได้ได้ได้ฮะเดี๋ยวเราวัน
ตัดได้ไหมคะ โอ้ตัดได้ด้วย
เปิดสวนเราเดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกช่อเลยนะฮะให้ ลูกค้าหรือแขกที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนนะครับได้ถ่ายกับอินทผลัมผลสดนะครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะเพราะว่าไม่ได้แค่มาดูอินทผลัมเท่านั้นยังมีจุดอื่นๆด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
แล้วผลิตภัณฑ์ตรงนี้อะค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากอินทผลัมใช่ไหมคะนอกจากผลสดแล้วคุณอุ้มช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะอย่างตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ ครับครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นอินทผลัมผลแห้งนะครับอินทผลัมผลแห้งนะครับตัวนี้คือ
ค่ะ
เขาชื่อเล็กเน็กนัวนะฮะสายพันธุ์เขาคือเล็กเน็กนัวนะฮะถือว่าเป็น
ค่ะ
ราชินีแห่งอินทผลัมผลแห้งเพราะรสชาติเขาจะ หวานกลมกล่อม นะฮะเม็ดเล็กนะครับอร่อยตัวนี้ครับถือว่าเป็นราชินีเลยนะครับเป็น อินทผลัมที่ นำเข้ามาตัวนี้นะครับ
อืม
คืออินทผลัมพวกนี้จะมาจากทางตะวันออกกลางเป็นหลักนะฮะเป็นต้นกำเนิดเขานะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็มีตัวอื่นด้วยใช่ไหมคะอย่างตัวนี้
ครับ พวก ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากอินทผลัมสายพันธุ์บาฮีตัวสีเหลืองนี่นะครับผมเราใช้สกัดน้ำของอินทผลัมนะฮะสายพันธุ์บาฮีมาแล้วก็มาแปรรูปนะครับแปรรูปมาเป็นใน
อื ม ค่ะ อืม
น้ำอินทผลัม นะฮะผลสดนะครับอินทผลัมผลสดนะครับแล้วก็น้ำอินทผลัมผลสดผสมโซดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมตัวนี้เรื่องของความสดชื่นนะครับและตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ
อินทผลัม ผลสดนะผสมวิตามิน
ค่ะ
B1 B2 B6 และ B12 นะครับผม
ค่ะ
เป็นเรื่องของพลังงานเรื่องของ energy นะครับผมส่วนนี้ก็เป็นสูตรน้ำอินทผลัมผลสดเข้มข้นนะครับที่เราทำออกมานะครับผม
อืม อ๋อ ถือว่ามีความหลากหลายมากๆเลยนะคะนอกจากผลสดแล้วยังจะซื้อผลิตภัณฑ์อย่างเนี้ยไปเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่คืออินทผลัมเนี่ยคือความหลากหลายเขาค่อนข้าง ไปได้เยอะครับผม
ค่ะ
ไปได้เยอะเลย มากเป็นหลายๆอย่างที่เหมือนผลไม้ที่สามารถแปรรูปได้เขาสามารถทำเป็นน้ำพริกเผาอินทผลัม
อ๋อเหรอคะโอ้โฮความเพิ่งเคยได้ยินเลยนะคะน้ำพริกเผาอินทผลัม
นะครับผมก็ทำได้ ใช่ครับใช่ครับ เราใช้กากใยเขาเนี่ยมาเป็นตัวเป็นน้ำพริกเผาอินทผลัมนะฮะทำเป็นแยมอินทผลัมนะครับทำเป็น freeze dry นะฮะเป็นแบบซองไว้ชง
โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ดื่มอะไรฮะได้อีกหลายอย่างเลยครับผม
โอ้โฮ เยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็ได้รับความรู้มากๆเลยวันนี้นะคะเหมือนได้เปิดโลกของอินทผลัมนะคะอยากให้คุณอุ้มอะค่ะฝากอะไรถึงกับนักท่อง
ครับ
ฝากไปถึงกับนักท่องเที่ยวอะค่ะที่อยากเดินทางมาเที่ยวที่สวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับการเดินทางก็ เป็นขาเข้านะครับเป็นเส้นทางขาเข้ากรุงเทพนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับทางเข้าจะอยู่ตรงวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล2นะครับผมวิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านหน้าวิทยาลัยมานิดเดียวก็ถึงสวนแล้วครับอยู่ตรงสี่แยกนะครับตรงริมคลองนะครับบ้านไร่หวานใจครับผม
ค่ะสำหรับสวนอินทผลัมบ้านไร่หวานใจแห่งนี้นะคะครูฝน confirm เลยนะคะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าผ่านเส้นทางนี้นะคะควรที่จะมาชมมาช็อปมาชิมแล้วก็แชร์รูปภาพไปในโลกโซเชียลนะคะ พบกันใหม่นะคะใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ